7 เคล็ดลับที่คนสำเร็จบอกให้ทำ ใครอยากประสบความสำเร็จยกมือขึ้น ใครอยากร่ำรวยมากขึ้นยกมือขึ้น ใครอยากประสบความสำเร็จและร่ำรวยยกสองมือค่ะ โค้ชหมวยวาสนาสโตจานอฟสกี้ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจสอนมือใหม่ทำออนไลน์ให้มีรายได้7หลักค่ะ วันนี้ค่ะโค้ชเหมยจะมาแบ่งปันทุกคนในความรู้ที่มีชื่อว่า7 ความลับที่คนสำเร็จบอกให้ทำค่ะ ซึ่ง 7 ความลับนี้ค่ะ คุณจะสามารถเอาไปปรับใช้กับตัวคุณเอง และคุณจะสามารถเอาไปแบ่งปันเอาไปบอกต่อได้นะคะ เพื่อสร้างความสำเร็จให้กับตัวคุณและให้ผู้อื่นนั่นเองค่ะ 7 เคล็ดลับนี้ค่ะ เป็นสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้อย่างมากๆเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่ามันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปตลอดกาลเลยทีเดียวนะคะ และ 7 เคล็ดลับที่คนสำเร็จบอกให้เราทำค่ะ ซึ่ง 7 เคล็ดลับนี้ค่ะ ตัวโค้ชเหมยแบ่งแยกออกมาเป็น 1 กฎค่ะ ซึ่งกฎตัวนี้ค่ะ เป็นกฎที่จะทำให้ทุกคนค่ะ สามารถประสบความสำเร็จได้ และคนประสบความสำเร็จเขาใช้กฎนี้กัน โค้ชเหมยได้อ่านหนังสือค่ะ ของท่านอาจารย์แจ็คแคนฟิลด์ค่ะ ก็เลยได้เห็นบทนี้ค่ะ ซึ่งเป็นสุดยอดของเคล็ดลับเลย ก็เลยหยิบมาฝากเพื่อนๆทุกคนค่ะ ให้ทุกคนค่ะได้รู้เคล็ดลับนี้ไปด้วยกัน และเป็นสุดยอดของกฎแห่งการใช้ชีวิตอีกหนึ่งข้อเลยทีเดียวในการที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ และต้องขอชื่นชมทุกท่านค่ะ ที่ท่านได้มาเรียนรู้อยู่ด้วยกันณตอนนี้ แม้คุณจะประสบความสำเร็จมากมายเลยในชีวิต แต่คุณยังรักในการเรียนรู้ รักในการพัฒนาตนเองค่ะ ต้องขอปรบมือดังๆให้กับคนรักการเรียนรู้คนสำเร็จทุกๆท่านเลยค่ะ ทุกท่านยอดเยี่ยมและสุดยอดมากๆค่ะสิ่งที่โค้ชเหมยนะคะมาแบ่งปันทุกคนในวันนี้ค่ะ 7 เคล็ดลับในการที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จมากขึ้นค่ะ ซึ่งคนสำเร็จบอกไว้แล้วค่ะ อาจารย์แจ็คแคนฟิลด์นะคะเป็นสุดยอดอีกหนึ่งคนเลยนะคะ ที่ติดกินเนสบุ๊กในการเขียนหนังสือ ท่านเขียนหนังสือเยอะมากค่ะ และท่านก็ประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายเลยในชีวิตค่ะ และท่านก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลค่ะ ที่เป็นต้นแบบของคนทั้งโลกเลยทีเดียวนะคะ ก็คืออาจารย์แจ็คแคนฟิลด์นั่นเองค่ะ ตัวโค้ชเหมยก็ชอบที่จะอ่านหนังสือของท่านมากๆเลย ท่านจะเป็นอีกคนหนึ่งค่ะ ที่เล่าเรื่องราวได้ดีมากๆเลยในการเขียนหนังสือนะคะ ทุกคนค่ะ และโค้ชเหมยได้อ่านบทนี้ค่ะ โค้ชเหมยก็เลยเอามาแบ่งปันเพื่อนๆทุกคนนะคะ และเราจะมาเรียนรู้ด้วยกันว่า 7 ความลับที่คนสำเร็จบอกให้ทำมีอะไรบ้าง เรามาเริ่มเรียนรู้ไปด้วยกันเลยนะคะ ความลับที่ 1 คือ เชื่อมั่นในตนเองค่ะ คุณจะต้องเชื่อมั่นในตนเองว่าคุณสามารถลงมือทำสิ่งนี้ได้ แน่นอนค่ะว่าหลายๆคนที่ไม่ประสบความสำเร็จหรือคน 95% เลยนะคะที่ไม่ประสบความสำเร็จเกิดอะไรขึ้นค่ะข้อนี้สำคัญมากเลยนะคะคือการที่ไม่มีความเชื่อมั่นในตนเองค่ะวันนี้ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จค่ะคุณจงสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวคุณเองด้วยการที่คุณค่ะจะต้องลงมือทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่เชื่อมั่นคุณจะต้องฝึกฝึกฝึกค่ะแล้วคุณจะสามารถประสบความสำเร็จและคุณจะสามารถค่ะเชื่อมั่นตนเองได้เพิ่มมากขึ้นเพิ่มทีละนิดทีละนิดฝึกทีละนิดฝึกทีละหน่อยค่ะแล้วคุณก็จะสามารถเชื่อมั่นตัวเองได้อย่างมากขึ้นและคุณก็ต้องเสพค่ะเสพคนที่เขาประสบความสำเร็จค่ะคนทุกคนคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาล้วนมีความกลัวค่ะแต่คนสำเร็จล้วนลงมือทำทั้งๆที่กลัวนะคะทุกคนค่ะวันนี้ค่ะถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จมากขึ้นค่ะ กฎนี้ คือกฎแห่งความเชื่อมั่นในตัวคุณเองค่ะอยากสำเร็จคุณจะต้องลงมือทำทั้งๆที่กลัวอยากจะประสบความสำเร็จคุณจะต้องฝึกฝึกฝึกในสิ่งที่คุณอยากจะเดินหน้าต่อเพื่อทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จนะคะคุณอยากมั่นใจมากขึ้นคุณอยากเชื่อมั่นในตนเองมากขึ้นค่ะคุณอย่าลืมไปติดตามคนที่เขาประสบความสำเร็จไปฟังเรื่องราวคนสำเร็จเยอะๆไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็นอ่านหนังสือนะคะคุณจะต้องเติมความรู้เหล่านี้เข้ามาในตัวคุณให้เยอะที่สุดค่ะยิ่งคุณไม่เชื่อมั่นตัวเองมากเท่าไหร่คุณยิ่งจะต้องอ่านหนังสือให้เยอะและคุณยิ่งจะต้องอ่านอ่านอ่านและทบทวนบทเรียนและลงมือฝึกตามหนังสือที่คุณได้อ่านถ้าคุณไปฟังใครมาค่ะที่เขาประสบความสำเร็จอยู่ใน YouTube ค่ะคุณก็จะต้องฟังเรื่อยๆฟังบ่อยๆเพื่อทำให้ตัวเองค่ะได้เห็นในสิ่งที่เขาเป็นและคุณก็จะสามารถค่ะ Copy คนสำเร็จได้นั่นเองนะคะความรู้มีอยู่เยอะแยะมากมายให้คุณได้เรียนรู้ค่ะวันนี้คุณคือคนที่จะลงมือในการเข้าเรียนรู้ด้วยตัวคุณเองเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวคุณเองนะคะถ้าคุณไม่เชื่อมั่นในตัวคุณค่ะต่อให้คนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนบอกว่าคุณทำได้คุณทำได้คุณก็ไม่สามารถที่จะทำได้เลยโอเคนะคะกฎข้อนี้สำคัญมากและเคล็ดลับข้อนี้คนประสบความสำเร็จบอกเราแล้วว่าคุณต้องเชื่อมั่นในตนเองนะคะและเคล็ดลับความสำเร็จที่2ค่ะเชื่ออย่างไรก็จะเป็นอย่างนั้นวันนี้ค่ะคุณเชื่อในตัวคุณแบบไหนคะคุณเชื่อว่าฉันคงไม่ดีพอฉันคงไม่โอเคฉันคงทำเรื่องนั้นไม่ได้ฉันคงทำเรื่องนี้ไม่ perfect ค่ะคุณจะคิดเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะแต่ถ้าวันนี้ค่ะคุณอยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จค่ะคุณจะต้องคิดใหม่คุณจะต้องเชื่อใหม่ค่ะคิดว่าคุณทำเรื่องนี้ได้คิดว่าคุณทำเรื่องนี้ประสบความสำเร็จได้คิดว่าคุณอยากจะเป็นแบบนั้นฉันเป็นได้อย่างแน่นอนค่ะอยากจะประสบความสำเร็จขึ้นอยู่กับวิธีคิดค่ะคุณคิดอย่างไรคุณได้อย่างนั้นค่ะถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จแต่คุณไปคิดในมุมที่เป็นเรื่องลบๆค่ะคุณก็จะได้เรื่องลบๆเข้ามาสู่จิตใจและเข้ามาสู่กระบวนการทางความคิดของคุณนะคะวันนี้คิดอย่างไรได้อย่างนั้นคุณเป็นคนเลือกเองทั้งนั้นนะคะอยากจะประสบความสำเร็จเลือกคิดใหม่ เลือกเชื่อใหม่นะคะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จมากขึ้นค่ะ เคล็ดลับความสำเร็จที่ 3 ค่ะ คุณจะต้องเลิกพูดว่าฉันทำไม่ได้ค่ะ วันนี้ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จ คุณตอกย้ำจิตใต้สำนึก คุณตอกย้ำความคิดของตัวเองว่าฉันทำไม่ได้ฉันทำไม่ได้แน่นอนค่ะว่าคุณก็จะทำไม่ได้แต่ถ้าวันนี้ค่ะคุณบอกว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จคุณอยากจะมีเงินคุณอยากจะมีบ้านคุณอยากจะมีรถคุณอยากจะมีทุกอย่างที่คุณมองเห็นและจินตนาการได้